ครับตอนนี้ผมกับพี่เกียงนะครับอยู่ที่ร้านอาหารนะครับแสนอร่อยนะครับร้านสวยๆเลยครับริมน้ำที่ บ้านสวนริมน้ำครับตอนนี้พบกับแม่เปียครับเจ้าของร้านครับ
ค่ะสวัสดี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 ค่ะ
อยากทราบว่าร้านอาหารชื่อร้านเนี่ยทำไมถึงชื่อร้านนี้ครับ
ก็คือเป็นคนอัมพวา
อัมพวาอ๋อครับ
ค่ะ ชอบน้ำชอบสวนอะไรประมาณนี้
อืม อืม
เมื่อก่อนก็ทำตรงนี้มาไม่ได้เปิดร้านอาหารคือเป็นบ้านแล้วไว้ให้เด็กเล่น
ครับ เป็นบ้านอืม
ทีนี้พอมาทำตรงนี้จริงๆแล้ว
ครับ
มาขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ขายข้าวแกงเล็กๆน้อยๆอยู่บ้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ไปๆมาๆแล้วพอมารุ่นหลังเนี่ยลูกๆเนี่ย
อืม
เขาออก
ออกไอเดียออกอะไรบ่อย
สื่อออกอะไรต่ออะไรอย่างแม่เปิดให้เป็นเรื่องเป็นราวก็เลย
ๆอืม
อะก็ลองลูกก็เลยเปิด
ครับ เพราะเรามีฝีมือด้านนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่คนอัมพวาจะชอบกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะเป็นสูตรของอัมพวา
อ๋อขึ้นชื่อเลยขึ้น
ลูกค้าจะชมว่าทานแล้วไม่ต้องปรุงเลย
อืมอันนี้ห้ามปรุงเลยนะต้องมาชิม
จะรสจะ ไม่ต้องปรุงเลยชิมก่อนชิมก่อนอาใช่
ชิมก่อนปรุง
ชิมก่อนส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปรุงเลยนะ
ชิมก่อนปรุงนะครับชิมก่อน
ค่ะ
ฮะอร่อย
ปรุง
ส่วนใหญ่
ใช่ไหม
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวรสชาติจะเปลี่ยนนะเพราะมันอร่อยอยู่แล้วอืม
ใช่ ค่ะแล้วแต่ความชอบเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
แล้วขอโทษนะแนะนำนี่นะ
อันนี้เป็นทับทิมกรอบค่ะ
ทับทิมกรอบนะครับ
ทับทิมกรอบ
ลูกสาวจะเป็นคนทำเอง
อ๋อทำเอง
ว้าว
ค่ะคนเมื่อกี้เนี่ยทำ
แต่
วัยรุ่นอยู่เลยนะ <laughs> เก่งเหมือนคุณ
ในสูตรเก่งนะฮะเด็กสมัยนี้
<laughs>
แม่แน่เลยอืม
เออใช่ ออกจากงานเลยค่ะออกแล้วมาทำเอง
เหรอ
<laughs> สนุก
โอ้ยเป็นผมก็ออกอะลูกค้าแน่นอย่างนี้ไม่งั้นคุณแม่
สนุกกว่า
แล้วก็อันนี้
เหนื่อยตายมานั่งชิลๆชมบรรยากาศธรรมชาติก็ได้นะครับหรือว่าถ้าแบบว่าอยากทานแต่วันนี้ติดงานก็มีไรเดอร์นะครับติดต่อทางเนี้ยทางเพจมีอยู่แล้ว
ใช่ๆแต่แนะนำให้มาดีกว่าเนาะ
เนอะมา
ครับมาจะได้ทานเสร็จแล้ว
<chuckles>
ใช่มาเจอแม่เปียด้วย
ได้ ครับ
เออใช
นั่งคุยอะไรบรรยากาศน่า
่
ของกลับไปด้วยนะ
รักร้านนี้
ใช
ครับ
ใช่ฮะ
่ใช่ค่ะที่นี่
ครับ ก็ ฮะ
ที่นี่เราทำทุกอย่างด้วยคุณภาพ
ครับใช่ครับ
ด้วยของดีจริงๆค่ะ
อาหารก็จะสดตลอด
อืม
ใช่จะสดออกทุกวันค่ะ
นะครับ
ครับ
น้ำเนิ้มเนี่ยคุณแม่ก็จะทำเองปรุงเองหมด
ว้าว
มา
อืม
ทางนี้มาง่ายไหมครับ มาที่นี่จะมาที่นี่ที่ไหนแหล่งต้อง
ง่ายมากค่ะรามอินทรา34แยก12
ครับ
ค่ะ
มาแล้วจะเห็นเลยนะครับ
เห็นเลยค่ะเข้ามา
เห็นเลยนะครับ
ที่ผมเข้ามาถึงปุ๊บจะเห็นป้ายติดไว้
ในสวน
มีป้ายใหญ่ๆเลย
เลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ใช่ๆแต่เราไม่ได้โฆษณาข้างนอก
ก็
ครับ
เท่านั้นเองเพราะว่า
ครับ อยู่ในซอยนะขนาดในซอยยังคนเยอะเลยนะ
ขนาดไม่โฆษณาคนยังเยอะเลยฮะ
<chuckles> ใช่
มาเข้ามาปุ๊บดูไม่ยากครับที่คนเยอะๆอะครับ <laughs> ร้าน
<chuckles> อยู่
ครับเลี้ยว
นี้ฮะ
ไม่ยาก
มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะปัก
เส้นนี้ร้านเราจะขึ้นชื่อมาก
ใช่ครับใช่ครับขึ้นชื่อมากเลยดังในโลกอินเทอร์เน็ตเลยในโซเชียลเลย
ขึ้นชื่อมาก เห็นไหมเนี่ยเด็กเสิร์ฟก็สวยๆทั้งนั้นเลยเอ
ใช่ เด็กเด็ก
<laughs> ครับ
อ
เสิร์ฟสวยด้วยครับ
ได้มาเชิญมากินมาลองดูนะครับอร่อยจริงๆนะครับ
<laughs> แม่เปียบอกแล้วเด็กเสิร์ฟสวยด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs>